ครับเราจะดูข้อสอบ PAT2 นะครับข้อที่ 63 นะครับเป็นส่วนของวิชาเคมีนะฮะหนูดูโจทย์ข้อที่ 63 พร้อมๆพี่สิ 63 โจทย์ว่าอย่างไง 63 ก็บอกว่าค่าศักย์ไฟฟ้าของครึ่งเซลล์มาตรฐานดังนี้นะครับก็ให้ศักย์ครึ่งเซลล์มาตรฐานมาทั้งหมด 1 2 3 4 นะครับ4อันด้วยกันนะครับการกระทำในข้อใดไม่ส่งผลให้เกิดปฏิกิริยารีดอกซ์ ไม่ส่งผลให้เกิดปฏิกิริยา หลักการง่ายๆครับให้หนูยึดหลักประเด็นนี้อยากจะดูว่าตัวไหนเกิดปฏิกิริยาหรือไม่เกิดเนี่ยนะครับหนูจะต้องดูว่านะฮะตัวที่จะทำหน้าที่รับอิเล็กตรอนเนี่ยนะครับตัวที่รับอิเล็กตรอนหรือที่เราเรียกว่าตัวอะไรนะตัวออกซิไดซ์เนี่ยนะครับ นะตัวที่จะทำหน้าที่รับอิเล็กตรอนต้องอยู่ในครึ่งเซลล์ที่ E0 สูงกว่าครับ และมันถึงจะรับอิเล็กตรอนได้เข้าใจนะครับไอเดียมองอย่างนี้แหละครับง่ายๆนะฮะเช็คทีละ choice ฮะ choice ที่1สิ choice ที่1จุ่มโลหะเหล็กนะเอาเหล็กไปเจอกับอะไรครับไปเจอกับ SN 2บวกครับ เหล็กไปเจอกับ SN 2บวกคือพูดง่ายๆไอเดียก็คือเรากำลังจะเอา SN 2บวกเนี่ยนะครับไปชิงอิเล็กตรอนจากเหล็ก โอเคนะครับ SN 2บวกจะชิงอิเล็กตรอนจากเหล็กได้ไหมนะครับหนูก็ต้องดูที่ค่า E0 ครับ SN 2บวกรับอิเล็กตรอนคือสมการที่2นะครับนับจากข้างบนลงมานะ SN 2บวกรับอิเล็กตรอนได้ไหมมันจะรับได้ E0 มันต้องสูงกว่าเหล็กครับ เหล็ก E0 เป็นลบ 0.44 นะฮะ เหล็กมี E0 2 ค่าครับ นะค่าหนึ่งคือเหล็ก3บวกรับ3อิเล็กตรอนกลายเป็นเหล็กเนี่ยนะครับ นะไอ้ตัวนี้จะให้อิเล็กตรอนถ้าหนูดูดีๆนะอู้เอาเรื่องเว้ยเฮ้ย ขอดูนิดหนึ่งขอค่า E0 หน่อย ค่า E0 สมการแรกครับ Fe 3บวกครับบวก3อิเล็กตรอนฮะและกลายเป็น Fe ฮะ E0 ตัวนี้เท่าไหร่ครับ ลบ 0.44 นะฮะลบ 0.44 นะส่วนสมการถัดมา SN 2บวกครับ บวก2อิเล็กตรอนและกลายเป็น SN นะฮะตัวนี้ E0 ลบ 0.14 ตัวถัดมา Fe 2บวกรับ2อิเล็กตรอนและกลายเป็น Fe นะฮะรับ2อิเล็กตรอนและกลายเป็น Fe E0 ตัวนี้เขาให้มาเป็นลบ 0.04 สุดท้าย SN4 บวกบวก2อิเล็กตรอนกลายเป็น SN 2บวก แล้วกลายเป็น SN 2บวก E0 เป็นบวก 0.15 อ่ะนี่ฮะค่า E0 อ้างอิงให้เห็นกันชัดๆครับ เคสนี้คือเคสที่เอา SN 2บวกนะครับเหล็กมันทำหน้าที่ได้อย่างเดียวคือให้อิเล็กตรอน โอเคนะครับให้อิเล็กตรอนส่วน SN 2บวกก็จะต้องทำหน้าที่รับอิเล็กตรอนนั่นแหละครับเวลาดูโลหะมันให้อิเล็กตรอนได้อย่างเดียวนะครับสรุป SN 2บวกไปชิงอิเล็กตรอนจากเหล็กได้ไหมคำตอบคือ SN 2บวกจะชิงอิเล็กตรอนได้ก็ต่อเมื่อ E0 มันต้องสูงกว่า แล้วคราวนี้ SN 2บวกชิงอิเล็กตรอนมันคือสมการที่2เนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ นะ E0 เป็นเท่าไหร่ E0 เป็นลบ 0.14 มันจะชิงได้เมื่อ E0 มันต้องสูงกว่าครับ E0 ตัวนี้มันสูงกว่าค่านี้เห็นไหมครับสูงกว่าสมการนี้ นะสูงกว่าสมการนี้นะครับแต่มันไม่ถึงมันต่ำกว่าสมการนี้แสดงว่ามันรับได้ไหมคำตอบคือ SN 2บวกจะรับอิเล็กตรอนได้ครับ รับอิเล็กตรอนจากเหล็กแล้วเกิด Fe 3บวกนะครับคือต้องเกิดสมการนี้นะเหล็กต้องเกิดสมการบนแต่ต้องเป็นปฏิกิริยาที่เป็นการให้คือเกิดย้อนกลับ โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้ามันเกิดปฏิกิริยานะครับเขียนให้ดู ถ้ามันเกิดปฏิกิริยาก็คือ Fe แล้วบวกอะไรนะ SN 2บวกมันจะเกิดปฏิกิริยานี้ครับเกิดกลายเป็น Fe 3บวกครับแล้วก็บวกกับ SN ปฏิกิริยานี้เกิดฮะ โอเคนะแต่มันจะไม่เกิดเป็นอะไรนะไม่เกิดเป็น Fe 2บวกนะครับ เพราะถ้าคู่นี้มาดวลกัน2สมการนี้มาดวลกันดูนะพอเห็นนะครับถ้า2สมการนี้มาดวลกันปั๊บเนี่ยนะฮะ2สมการนี้มาดวลกันเนี่ยนะครับ SN 2บวกจะชิงอิเล็กตรอนไม่ได้ครับเพราะ E0 ของสมการล่างมันสูงกว่า นะฮะยังไงก็ตาม1ต้องตอบว่าเกิดนะครับและเกิด Fe 3บวกขึ้นนะครับ สมการพี่ไม่ดุลนะฮะสรุป1เกิดนะ2ใช้2เกิดไหมจุ่มเหล็กลงใน SN 4บวกจุ่มเหล็กนะฮะลงใน SN 4บวกมันหมายความว่าเรากำลังจะเอา SN 4บวกไปรับอิเล็กตรอนจากเหล็กครับ เหล็ก <coughs> เอา SN 4บวกไปรับอิเล็กตรอน SN 4บวกไปรับอิเล็กตรอนจากเหล็กนะครับรับอิเล็กตรอน SN 4บวกมันรับอิเล็กตรอนคือสมการล่างสุดนะครับเห็นไหมฮะ E0 มันสูงมันเป็นบวกนะครับส่วนเหล็กให้อิเล็กตรอนไม่ว่าจะเป็นอันนี้หรืออันนี้ก็ตาม E0 ต่ำกว่าหมด นะครับเพราะฉะนั้นเกิดได้แน่นอนครับ โอเคนะ choice ที่3นะฮะ ข้อนี้ไม่ยุ่งยากหรอกครับตั้งสติดีๆแล้วค่อยๆมอง3เขาบอกว่านะครับจุ่มโลหะ D บวกลงในสารละลาย Fe 2บวก D บวกจุ่มลงใน Fe 2บวก พอจุ่มลงเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับมันจะเกิดก็ต่อเมื่อ E0 ของเหล็ก2บวกต้องสูงกว่าของ D บวก หรือพูดง่ายๆเหล็ก2บวกต้องไปรับอิเล็กตรอนจาก D บวกได้ จะรับอิเล็กตรอนจาก D บวกได้ E0 ต้องสูงกว่านะครับเหล็ก2บวกไปรับอิเล็กตรอนเหล็ก2บวกรับอิเล็กตรอนคือสมการนี้ครับไปรับอิเล็กตรอนจาก D บวกได้ไหมโลหะ D บวกโลหะ D บวกคือสมการนี้ครับ ได้ไม่ได้ ต้องได้สิครับเพราะเหล็ก2บวก E0 มันสูงกว่าของ SN โอเคนะครับเคลียร์นะฮะเพราะฉะนั้นเกิดไหมข้อนี้ก็เกิดครับ เกิดได้นะครับเกิดได้ต่อมา C ฮะ 4เขาบอกจุ่มโลหะ SN ลงในสาหร่าย Fe 3บวก SN ลงใน Fe เท่าไหร่ครับ3บวก เอา Fe 3บวกไปชิงอิเล็กตรอนจาก D บวก Fe 3บวกอยู่นี่ชิงอิเล็กตรอนจาก D บวกคือสมการนี้ครับ คือพูดง่ายๆมันเป็นการเอาตัวเนี้ยฮะ <coughs> มันเป็นการเอาตัวนี้เอา Fe 3บวกครับไปรับอิเล็กตรอนจาก D บวกมันจะรับได้ก็ต่อเมื่อ E 0ของ Fe 3บวกต้องสูงกว่าแต่ E 0มันดันต่ำกว่าเห็นไหมครับมันติดลบ เห็นไหมฮะมันติดลบคือมันต่ำกว่าติดลบนะฮะเป็นลบ 0.44 ส่วนตัวนี้แค่ลบ 0.14 นะครับเพราะฉะนั้นข้อ4เนี่ยแหละครับไม่เกิด4ไม่เกิด โอเคนะครับตัวที่จะไปรับอิเล็กตรอน E0 ต้องอยู่ในครึ่งเซลล์ที่ E0 สูงกว่านะฮะ4ไม่เกิดนะครับเขาถามว่าการกระทำในข้อใดไม่ส่งผลให้เกิดเปียรีดอกก็ข้อ4ไงฮะ โอเคนะครับสำหรับ63นะครับพี่เคเฉลยข้อที่4ครับ มั่วๆไงไม่รู้นะฮะลองค่อยๆไล่ดูผ่านนะครับ